มาทำโครงเสามุ้งกันครับด้วยท่อ P V C เตียงขนาด สองร้อยคูณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรอุปกรณ์ก็มีเลื่อยตัดเหล็ก มีไขควง มีตลับเมตร แล้วก็ท่อ P V C ท่อ P V C ตัดขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรสี่ท่อน หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร นี่สองท่อน แล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนี่สองท่อนครับ
เลี้ยงมาจั่งใด
สามทางสี่ตัว แล้วก็ข้อต่อตรง สี่ตัว กิ๊บล็อกหนึ่งตัวนี่รายละเอียดตามนี้ครับ เมื่อเราตัดท่อ P V C เสร็จแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเซนติเมตรนี่เราก็สามทางมาสวมไม่ต้องใส่กาวนะฮะสวมเข้าไป อันเนี้ย นี่ติดตั้งแล้วนะฮะเสียบเข้าไปเป็นที่เรียบร้อย ตรงนี้เราก็มาเสียบ เสียบ ตรงนี้นะครับที่เราตัดไว้หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับ ก็มาใส่เข้ามา อุ๊บ นี่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรใส่หัวท้าย หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ใส่ครับ มันจะเป็นโครงแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยเราก็เอามุ้ง มาใส่สวมลงไปเลยครับ แล้วมันก็จะเป็น มุ้งกันยุง ได้เป็นอย่างดีเลยครับยุงไม่กัดแล้วคราวนี้นอนสบาย